3 สิ่งที่ไม่อยากให้พูดสำหรับใครที่กำลังเก็บเงินอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ WaanJingJing มีจริงสอนจริงนะคะ น้องๆคนไหนที่กำลังเก็บเงินอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของพี่หวาน วันนี้พี่หวานจะพูดถึงเรื่องของคำพูดที่ทำให้เราเก็บเงินไม่ได้คำพูดเกี่ยวอะไรคำพูดทำให้เราเก็บเงินไม่ได้เลยเหรอ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่มันก็มีส่วนที่ทำให้เราเก็บเงินได้ เก็บเงินไม่ได้นั่นเองค่ะ น้องๆเคยได้ยินไหมว่าเวลาเราพูดอะไรอ่ะเราจะได้สิ่งนั้นค่ะ พี่หวานเองก็เคยเป็นตอนอยู่มหาลัยนะคะ ก็คือตอนเรียนเนี่ยพี่หวานน่ะรู้สึกว่าอยากได้วิชาเนี้ยอยากได้ top วิชาเนี้ยพี่หวานพูดกับตัวเองตลอดเลยนะอยากได้อ่ะวิชานี้ฉันขอแบบให้ได้ที่หนึ่งของคลาสเถอะซึ่งพี่หวานพูดกับตัวเองทุกวันนะคะ มันส่งผลให้พี่หวานเนี่ยตั้งใจอ่านหนังสือค่ะ ปกตินี่คือวิชาอื่นก็ไม่ค่อยอ่านขนาดนั้นนะคะ ก็คืออ่านแต่แบบไม่ได้ตั้งใจขนาดเนี้ย เพราะว่าวิชาอื่นไม่ได้พูดกับตัวเองไงว่าฉันอยากได้ที่หนึ่ง แต่วิชาเนี้ยพูดจริงๆ แล้วมันส่งผลให้การกระทำมันเกิดค่ะ พี่หวานอ่านหนังสือตั้งใจเรียนกลับมาทบทวนบทเรียนทุกครั้งเลย เชื่อไหมคะว่าพี่หวานได้วิชานั้น top จริงๆ ซึ่งมันมากมหัศจรรย์มากๆเลย เพราะว่าวิชานั้นน่ะข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วพี่หวานเป็นคนไม่ได้ภาษาอังกฤษ มันอาจจะเป็นเพราะว่าพี่หวานอ่านเยอะค่ะ เจอโจทย์เยอะ ทำให้พี่หวานรู้ว่าประโยคเนี้ย มันต้องเป็นตัวแปรนี้ คือมันเป็นวิชาแบบฟิสิกส์ มันจะต้องแบบเอาตัวแปรมาทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ พี่หวานก็แปลไม่ออกหรอกแต่เดาๆได้ว่าอันเนี้ยมันต้องเป็นตัวแปรนี้ แล้วพี่หวานก็เอามาใส่คือแบบ มันทำให้พี่หวานเนี่ยได้ที่หนึ่งของวิชานั้น แล้วเชื่อไหม วิชานั้นนะกลางภาคพี่หวานได้ top ใช่ไหม พอปลายภาคพี่หวานน่ะห่อเหี่ยวค่ะ พี่หวานรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ top แน่เลย เหี่ยวมาก เชื่อไหมว่าพอพี่หวานรู้สึกว่าไม่ได้ top มันก็ไม่ตั้งใจเรียนค่ะ แล้วพอปลายภาคพี่หวานทำข้อสอบไม่ได้เลยสำหรับวิชานั้น อันนี้อยากจะเข้าคร่าวๆก่อนว่าคำพูดของเรามีผลนะคะ วันนี้เลยอยากจะมาทำคลิป 3 สิ่งที่ไม่อยากให้พูดนะคะ จะได้เก็บเงินได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างแรกก็คือพูดว่าฉันเก็บเงินไม่ได้หรอก ฉันทำไม่ได้หรอก มันส่งผลจริงๆนะคะ พอเรารู้สึกว่าเราเก็บไม่ได้ เราก็จะไม่เก็บ เราก็จะไม่โฟกัส เราก็จะไม่อยากเก็บค่ะ เราก็จะใช้เงิน และอย่างที่2ก็คือคำพูดที่ผัดวันประกันพรุ่งค่ะ อย่างเช่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บ มะรืนค่อยเก็บละกัน อะไรแบบเนี้ยทำให้เราเนี่ยผัดไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ไม่ได้เก็บค่ะ อย่างที่3ที่ไม่อยากให้พูดก็คือ ดู A สิ A ได้เงินเยอะอะ A ก็เลยเก็บเงินได้เยอะไง แต่เราอะได้ไปวันละ10 บาท เราจะไปเอาอะไรเก็บ มันเป็นคำพูดที่เปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ก็เลยไม่อยากให้พูดนะคะ มันส่งผลให้เราท้อใจเปล่าๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะได้เงินมาเท่าไหร่ ช่างเขาค่ะ เราโฟกัสที่ตัวเองว่าเราเก็บเงินได้เท่าไหร่ดีที่สุดนะคะ ก็เป็น3สิ่งที่ไม่อยากให้พูดจริงๆ ก็ยังไงลองเอาไปปรับใช้ดูนะ วันนี้พี่หวานก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย